เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา เวลา 19 นาฬิกา พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระมหานพพร ปุญญชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยนายองอาจ ณฐธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นำมุ้งขนาดใหญ่ รองรับได้หลังละ 30 คน จำนวน 2 หลัง ส่งมอบแก่นายแพทย์วิโรจน์ ตั้งเจริญดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองเสือ เป็นสาธารณสงเคราะห์ เพื่อติดตั้งบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ป่วยในจำนวน 30 คน ที่พัก <coughs> รักษาอาการป่วยอยู่ภายในโรงพยาบาลหนองเสือ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และมีความจำเป็นต้องอพยพเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในออกมาพักค้างนอกอาคาร เพื่อความปลอดภัยเป็นการชั่วคราว และเฝ้าระวังจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ